มาแล้วทุกคน โอ้โห ง่ายเกิน สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ก็บอกเลยนะฮะศึกสองขั้วดวลไม้ตายนะครับ ก็ ผมทรงผมนั่นเองนะครับ หัวขาวและคาตานะนั่นเองนะครับ หัวขาวอันนี้เลยนะครับ มาใหม่แล้วนะครับ มาขายใหม่นะ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ก็ ใช้แค่ ยี่สิบเก้า เพชรเองนะฮะ นี่เลย เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ให้อธิบายแบบ ให้เข้าใจดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ นี่ ชุดผู้หญิงมาแล้วเห็นไหม ชุบชุบใครตาไวนะครับ ก็เปิดเลยนะครับ ผมมีหมดแล้วนะครับ ทุกคนนะฮะ ก็ ไม่มีเพชรด้วยนะครับ เพราะว่าเพชรผมยังไม่เข้านะครับ ผมเติมเพชรไปละนะยังไม่เข้าต้องขออภัยด้วยนะครับอืม นี่เลยนะฮะ ให้เราสุ่มนะครับ อันไหนก็ได้หรือว่าสุ่มทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้นะครับในหน้านั้นนะครับ ระยะเวลากิจกรรมวันที่ สิบเก้า มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ถือว่าหลายวันนะ หกเจ็ด วันเลยนะครับ เปิดหาของรางวัลที่ต้องการ ทั้งหมด สาม ชิ้น สามารถเปิดได้ครบทั้ง สาม ชิ้นนะครับ ตามนี้นะครับ ของรางวัลในแต่ละรอบสามารถดูได้จากด้านซ้ายนะครับ ทางด้านนี้นะครับ หากไม่มีของรางวัลรอบนี้ให้กดปุ่ม refresh ได้นะครับเดี๋ยวผมกดริม refresh ให้ refresh ฟรีหนึ่งครั้ง นี่มาแล้วทุกคน โอ้โห ง่ายเกิน ดูดิทุกคน หัวขาวมาแล้วครับ ผมได้ไปแล้วอ่ะ ผมมีแล้วอ่ะครับ หัวขาวเนาะ ก็ขออนุญาต refresh นะครับปุ๊บ บัตรเป็นชื่อ โอเค เดี๋ยวผม refresh ให้ทุกคนอีกนะครับ เผื่อได้หัวดำ refresh ชุบ โอ้โห ชุดนี้มาเลยเหรอครับทุกคน เกิน มีแล้วดิครับ ของฟรีเยอะมาก ของดีเยอะมาก ชุบ มาแล้วทุกคน นี่ มาแล้วนะครับจังหวะนี้เปิดไม่ได้ด้วยนะฮะ มีแค่ ยี่สิบสี่ เพชรนะครับ โอ้โห ไม่เปิดละกันนะครับ นะฮะ บอกเลยว่ามาแล้วนะครับ แค่ไม่กี่เพชรเองนะครับ ถามว่าคุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆกิจกรรมนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเพชรอ่ะ ได้ง่ายมากๆเลยนะ ผม refresh แค่ไม่กี่รอบนะครับ ก็ออกแล้ว คาตานะก็มีนะครับ ถามได้ว่า แล้วคาตานะพี่บอมพูดได้ยังไง นี่นะครับ คาตานะเห็นไหม พร้อม นี่ มีคาตานะ มี ice wall มีกระเป๋า เยอะมากๆนะครับ ซึ่งคาตานะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆคือของเก่ากลับมาขายครับทุกคนนะครับ ก็เอามาให้แบบว่าคนที่ไม่มีงบหรือว่าไม่มีงบตอนเนี้ยก็คือ เนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ นี่คาตานะตัวนี้เลยนะครับ ก็ถามว่าสวยไหม ก็สวยนะ ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับอ่าโคตรจ้าบนะครับ เป็นคาตานะสีม่วงนะครับอืมไม่ใช่คาตานะไฟนะ คาตานะม่วงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับอืม จับสุดๆนะครับบอกเลยว่าจับสุดๆนะก็ใช้ไม่ใช้ไม่ไม่เยอะนะครับเพชรอ่ะอืมครั้งแรกมันยี่สิบเก้าครั้งต่อไปประมาณ ทั้งตู้อ่ะสามใบเนี่ยผมเดานะเนี่ยประมาณอันเดิมนะครับประมาณแบบเดิมอ่ะยี่สิบเก้าแล้วก็ร้อยสิบเก้าแล้วก็ร้อยเก้าสิบเก้าป่ะ ประมาณทั้งทั้งสามใบเนี่ยเปิดไม่ถึงห้าร้อยเพชรนะครับอืมประมาณนี้นะครับต้องขออภัยในด้านที่ผมไม่เปิดให้ด้วยแล้วก็ของอ่ะ ดีมากๆนะผมบอกเลยว่าในเนี้ยดีมากๆนะครับของทั้งหมดเออนะครับผมเปิดมาสี่หน้า ได้หมดเลยของแร่ๆครับหัวขาว แล้วก็ตัวผู้หญิงหัวขาวอีกแล้วก็สุ่มอีกทีก็เป็นชุด อ่าชุดขาวอีกนะโหโคตรดีเลยนะชุดพี่ตูนนะทุกคนชุดไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับชุดนี้ ชุดพี่ตูนนะครับ ชุดพี่ตูนเลยแหละนะครับเมื่อกี้ผมเห็นไม่ผิดนี่ ชุดนี้เลย ชุดพี่ตูนเลยนะครับ นี่เลยนะ ชุดนี้เลยนะครับทุกคน โอ้โหมาอย่างนี้นะครับว่าถามว่าดีไหมดีมากๆกางเกงสวยมากแล้วก็เสื้อสวยมากนะครับทุกคน นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับยังไม่ไปดีกว่านี่สายฟรีก็มีกิจกรรมนะครับวันนี้อีกนะฮะก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดทีเดียวให้ทั้งส่วนสองร้อยใบนะครับก็ว่าจะได้ของรางวัลทั้งหมดไหมนะครับเห็นเขาบอกว่ารูปเนี่ยออกยากนะครับเดี๋ยวมาดูกันออกยากออกง่ายนะครับแล้วก็กิจกรรมสายฟรีอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับก็เข้ามาเล่นกันด้วยนะครับบางทีแบบลืมไงลืมเล่นอย่างเงี้ยเฮ้ยผมลืมเล่นกิจกรรมสายฟรีไปเลยพี่อะไรเงี้ยนะก็เข้าไปด้วยนะครับตรงนี้นะ ง่ายมากๆนะครับ เล่นให้ครบแล้วก็มากดรับแค่นั้นเองแล้วก็ช่วยเหลือไปชุบ อย่างนี้นะครับง่ายมากชุบ อ่าสองแล้วก็ไปอย่างนี้อีกนะครับสองนะครับแล้วก็ไปสำรวจอีก ชุบสี่นะครับ แล้วก็สำรวจอีกครั้งหนึ่ง ชุบสามนะฮะยี่สิบเห็นไหมแล้วก็มาแลกนะครับซึ่งกระผมได้แลกไปแล้วนะครับเป็นเสื้อยืดนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มี skin นะฮะก็แลก skin ได้แต่ผมขอแลกไออาหารแมวอาหารหมาก่อนแล้วกันนะครับ แลกไปครับแบบนี้นะ นี่นะฮะแลกไป ชุบเห็นไหมง่ายๆนะครับแลก skin ปืนก็ได้แล้วแต่เรานะครับคุ้มสุดๆนะผมว่านี่เราเอาอาหารแมวมา up skill skill อะไรก็ได้ที่มันยังไม่เต็มนะครับก็เก็บไว้อะไรอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับกิจกรรมง่ายมากๆนะครับสำหรับศึกสองขั้วดวลไม้ตายพร้อมหงาย ทลายไอเทมมากมายได้แล้ววันนี้นะครับอืมผมให้นะครับก็มีคาตานะเนาะหลักๆแล้วก็มีทรงผมสองทรงผมเนี่ยก็คือแบบหลายคนขอเข้ามาแล้ว หลายคนผมเห็นมากว่าเฮ้ย เมื่อไหร่ทรงผมอ่าผมขาวเมื่อไหร่จะมาเพราะว่ามันใส่แล้วมันหล่อเท่ทุกคนนะฮะก็ฉันจะเป็นราชาหล่อเท่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็มาให้ทุกคนได้สุ่มแล้วนะครับก็บอกเลยว่ารีบสุ่มนะครับรีบจับจองนะครับมาให้ทุกคนสุ่มแล้วก็รีบนะครับผมนะใครไม่รีบไม่รู้แหละแล้วแต่นะครับก็ ไม่รู้ไม่บอกนะครับก็ พลาดเองนะครับอืมสำหรับคลิปนี้ผมผิดพลาดอะไรประการไหนผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับไม่ได้สุ่มให้ดูเนาะเพราะว่าผมมีหมดแล้วครับทุกคนไม่รู้จะสุ่มทำไมครับประมาณนั้นนะครับก็ขออนุญาตไม่สุ่มแล้วกันนะครับศึกสองขั้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแต่ขอบอกว่ามันกลับมาแล้วรีบมาสุ่มนะครับผมบอกแค่นี้แหละนะครับบ๊ายบายและ see you ครับ